สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มานั่งคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ มาว่าด้วย ส่วนมากจะได้ยินกันทุกวันนี้เวลาแว้นในโซเชียลเราจะได้ยินคำว่าทำไมทำไมทำไม ทำไมคนนั้นต้องอย่างนั้นทำไมคนนี้ต้องอย่างนี้ แต่ เท่าที่สาวดอยเห็นมาคือ จะไม่ค่อยเห็นนะทำไมทำไม ไม่กลับมาทำไมที่ตัวฉัน อ่ะวันนี้เราก็มาว่ากันด้วยคำว่าทำไมเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มตั้งคำถามทำไมเป็นเวลาไปเห็นความคิดของคนอื่นเขาพูดอย่างนี้แสดงความคิดเห็นอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนั้นแล้วเราตัวเราเนี่ยเกิดไปความคำถามที่ว่าทำไมทำไมเขาต้องพูดอย่างนั้นทำไมเขาไม่พูดแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาต้องไปทำแบบนั้น สำหรับสาวดอย เมื่อไหร่ที่สาวดอยเกิดความคิดตรงนี้ขึ้นมา จะมีอยู่หนึ่งอย่างที่คือเราฝึกมาเนาะสำหรับสายธรรมปฏิบัติที่เคยฝึกมาก็จะมีตรงนี้คือเมื่อไหร่ที่เกิดคำถามทำไมกับ คนอื่นหรือกับสิ่งอื่น ทำไมนั้นมันจะกลับมาที่ตัวของสาวดอยเอง แล้วทำไมทำไมฉันจะต้องไปตั้งคำถามว่าทำไม หรือ ถ้าได้ทำไมฉันถึงอยากจะถามคำนี้ทำไมฉันถึงเกิดคำถามไอ้ตรงเนี้ย เราทีนี้เราก็จะได้คำตอบในตัวของเราเอง แล้วไอ้ทำไมตรงนั้นในบางครั้งบางทีบางอย่างมันก็จะดับสลายไป เพราะอะไรเพราะเมื่อเราเกิดคำถามทำไมกับคนอื่น พอเรากลับมาทำไมกับตัวแล้วทำไมฉันจะต้องไปทำไมคนอื่นอย่างเงี้ยทำไมจะต้องอยากไปไอ้นู่นไอ้นี่ อะไรกับคนอื่นเขา ทำไมฉันไม่หยุดที่ฉันทำไมฉันไม่หยุดตั้งคำถามนี้กับตัวเองเสีย พอหยุดตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมที่ในขณะนั้นก็จะสลายไปแต่ถามว่าทำได้ตลอดไหมไม่ตลอดหรอกบางทีด้วยความที่ว่าเพราะเราก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราก็ยัง มีความสงสัยอยู่มีกิเลสเรายังไม่หมดแต่ ถ้าเรามีสติตามทันไอ้ทำไมเนี่ยไอ้กิเลสอยากรู้อยากเห็นไอ้ความอยากรู้อยากเห็นอยากทำไมไอ้กิเลสความสงสัยเนี่ยถ้าเรามีสติตามทันมัน แค่ วันหนึ่งอ่ะเราจะมีทำไมคำถามทำไมเยอะแยะมากมายแต่ในวันหนึ่งมันเกิดขึ้นหมื่นครั้งอย่างเงี้ยเราตามทันมาสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะดีกว่าตามทันไม่ทันเลยแต่ถ้าทำได้มากกว่ามากมากขึ้นมันก็เป็นผลดีกับตัวเราเองมันจะช่วยลดอะไรให้กับสภาวะจิตของเราได้หลายอย่างนั่นก็คือ เมื่อไหร่เกิดความสงสัย แล้วถ้าเราดับความสงสัยนั้นได้ เราก็คลายใจสบายใจเนาะแต่ถ้ายังสงสัยต่อสงสัยต่อไอ้นี้เคลียร์ไป ตรงนั้นก็จะมาอีกตรงนี้ก็จะไปมันจะไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดสำหรับคลิปนี้สาวดอยมาพูดถึงประเด็นของคำว่าที่มันเกิดคำถามทำไมเวลาเราไปฟังไปดูไปอะไรแล้วเราเกิดว่าทำไมทำไมทำไม ไอเนี้ย คือ ลองกลับมาถาม ถ้ามีสติตามทันนะจะทุกคนนั่นแหละ แต่สาวดอยเองก็ไม่ใช่ว่าจะตามทันตลอดอย่างที่สาวดอยบอกเกิดคำถามทำไม10 ครั้งเนี่ยตามทัน1 ครั้งก็ดีแล้วเกิดความสงสัย10,000 ครั้งอย่างเงี้ยตามทันได้1 ครั้งนี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะบุญว่าดีกว่าตามไม่ทันเลยสงสัยมันทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกข์ไหมคะทุกข์เครียดไหมเครียด ยิ่งถ้าไอ้ความสงสัยนั้นมันไม่ได้เคลียร์ใจนะโอ้โหยิ่งเครียดหนักเลยเป็นไหมคะ ถ้าใครเป็นลองดูนะ <laughs> เมื่อไหร่เกิดคำถามทำไมโอ้ยทำไมมันต้องพูดอย่างนั้นทำไมมันต้องทำอย่างนี้ทำไมเรากลับมาแล้วทำไมฉันเนี่ย จะต้องไป อยากให้ ถึงฉันจะต้องไป ตั้งคำถามกับคนคนนี้กับเขาคนนั้นว่าทำไมเขาต้องอย่างนั้นทำไมเขาไม่อย่างนี้แล้วไอ้ตัวฉันเนี่ยกลับมาสงสัยตัวเองไงเอ๊ะแล้วตัวทำไมตัวฉันเนี่ยถึงอยากจะให้เขา เป็นพูดอย่างนั้นหรือไม่อยากจะให้เขาทำอย่างนี้แล้วไอ้ทำไมตัวฉันเนี่ย ไม่คิดเสียว่านั่นมันคือของเขาไม่ใช่ของฉันล่ะ แล้วฉันจะไปสงสัยเขาทำไม เขาจะพูดอะไรจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาแล้วฉันเนี่ย จะไปทำไมจะไปอยากให้เขาพูดอย่างนั้นจะไปอยากให้เขาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยกลับมาทำไมที่ตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นหลักการฝึกคิดแบบฝึกดับความ ตัดความสงสัย เป็นครั้งเป็นคราวเป็นขณะแต่ถ้าทำได้ยิ่งบ่อยยิ่งดีเพราะว่าเราเองจะสบายใจเองนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้พอว่าด้วยทำไมทำไมทำไมเนาะ ทำไมเขาอย่างนั้น แล้วกลับมาถามตัวเองแล้วทำไมฉันจะต้องไปทำไมเขา <laughs> งงไหมไม่ต้องงงนะ <laughs> วันนี้เอาแบบฮาๆขำๆนะแต่ในความฮาในความขำของสาวดอยสาวดอยเชื่อว่าทุกคน ได้ข้อคิดอะไรเอาไปตีความต่อซึ่งมันอาจบางคนนี่จับใจความแล้วก็ไปขยายแบบเหมือนไปพิจารณาแล้วจะได้ข้อคิดดีๆอะไรมากกว่าสาวดอยซึ่งเป็นคนพูดอีกสาวดอยเชื่อแบบนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะหยุดทำไม ดับสลายความสงสัยได้หนึ่งขณะนะคะหยุดทำไมได้หนึ่งครั้งเราก็ดับความสงสัยได้หนึ่งครั้งเราก็สบายใจได้หนึ่งครั้งนะคะในหนึ่งวันทำได้หนึ่งครั้งก็ยังดี <laughs> เพราะว่าความสงสัยในตัวเรามีมากมายกันเหลือเกินสาวดอยเองก็มีเนาะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกัน ก็เข้ามา พูดคุยแลกเปลี่ยน คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ สาวดอยสบายๆ สาวดอยถึงจะเป็นเสียงเล็กๆ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนพี่น้องบนโลกใบนี้ทุกท่านทุกคนนะคะ อาจจะรู้เรื่องบางทีเป็นชาวต่างชาติไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้ภาษามันจะเป็นภาษามีแปลอยู่ พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ ให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งทางมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ทุกกรณียกรรม ไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็ให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใดนะคะ ให้โล่ง ให้คลาย ให้สว่างไสวในสัจธรรมตลอดกาลไปด้วยกันเลยเด้อ สาธุ โส ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย